ดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะ แล้วก็ทำจุดสูงสุดในรอบ สาม เดือนครึ่งเลยที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ปัจจัยหนุนเนี่ยก็คงมาจากประเด็นเรื่องเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง นะคะ หลังจากที่มีการเปิดเผยรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี คืนวันพุธนะคะ แล้วก็ เฟดก็น่าจะยังไม่ปรับดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนาคม นะคะ เฟดก็บอกว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ประเด็นตรงนี้ก็คิดว่ามีผลเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับความไม่แน่นอนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะคะ ทำให้มีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามานะคะ แต่ว่ากองทุน เอส พี อาร์ สัปดาห์ที่แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงการถือครองทองคำนะคะ หลังจากที่เข้ามาซื้อทองติดต่อกัน สาม สัปดาห์ ราคาทองคำปิดตลาดวันศุกร์นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดสอง ดอลลาร์นะคะ ส่วน สัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามคิดว่าเข้มข้นทีเดียวนะคะ ก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ มีการ กำหนดแถลงต่อสภาคองเกรสในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ นโยบายที่ตลาดเฝ้ารอก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การคลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีแล้วก็การกระตุ้นการใช้จ่ายภาครัฐนะคะ ซึ่งเกียวคิดว่าน่าจะทำให้ตลาดการเงินทั่วโลกผันผวนทีเดียว ส่วนประเด็นอื่นที่ต้องติดตามสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีคำแถลงของประธานเฟดแล้วก็เจ้าหน้าที่เฟดสาขาต่างๆนะคะ ก็คงจะมาพูดถึงเกี่ยวกับแนวโน้ม นโยบายอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆก็จะมีการเปิดเผยรายงานเบดบุ๊กนะคะ เป็นรายงานสรุปภาวะ ของเฟด สิบสอง เขตในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานะคะ ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเฟดก็จะนำข้อมูลตรงนี้นะคะ มาพิจารณาเกี่ยวกับการ ปรับเปลี่ยนเรื่องนโยบายการเงินในการประชุมเดือนมีนาคมนะคะ ส่วนตัวเลขสำคัญที่ต้องติดตามน่าจะเป็น จี ดี พี ไตรมาสสี่นะคะ เป็นการประมาณการครั้งที่สองนะคะ แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิคก็มองว่าเป็นขาขึ้นนะคะ แล้วก็แนวต้านสำคัญนะตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ เป็นแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สองร้อย วัน ผ่านขึ้นไปได้ ทิศทางเป็นขาขึ้นระยะยาวเลยนะคะ แล้วก็แนวต้านถัดไป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวรับนะคะ หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ก็นักลงทุนก็คงจะลังเลว่าจะทำยังไงดีขายซื้อไว้นะคะ แนะนำว่าอาจจะทยอยขายบางส่วนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะ บางส่วนอาจจะถือลุ้นนะคะว่าจะผ่าน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ขึ้นไปได้หรือเปล่า นะคะ ส่วนการปรับฐานลงมายังน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ระวังนิดนึงนะคะว่าการแถลงนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกามากขึ้น เราก็อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรในทองคำนะคะ ก็เลยคิดว่าวันจันทร์วันอังคารอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ขายทำกำไรออกไปก่อนก็ได้นะคะ ส่วนดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะปิดตลาดก็ปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์ที่สองนะคะ ก็ปรับตัวลงตามตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ เรื่องนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ก็คงมีผลกับตลาดหุ้นพอสมควร ส่วนปัจจัยในประเทศนะคะ เรื่องการประกาศงบไตรมาสสี่ก็ ต้องบอกว่าก็อาจจะทำให้ มีผลบ้างนะคะ แต่ก็ทำให้มีแรงเทขายทำกำไรสลับออกมาเหมือนกันนะคะ นักลงทุนต่างประเทศเราก็รายย่อยวันศุกร์เป็นกลุ่มที่ซื้อสุทธิเข้ามาแต่ก็ไม่เยอะนะคะ สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทสำหรับต่างประเทศ แล้วก็รายย่อยเข้าซื้อสุทธิ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะคะ ส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ที เฟกซ์ นักลงทุนต่างประเทศก็ยังคงขายสุทธิในเซ็นห้าสิบ Index Future นะคะ ขายออกมา สามร้อยเก้าสิบแปด สัญญาไม่เยอะมากนะคะ สัญญาเดือน H ทางเทคนิคนะคะ แนวโน้มยังอ่อนตัวลงจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมามีแรงเทขายจนทำให้หลุดแนวรับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดเลยนะคะ แต่ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันค่ะ สัญญาณขายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คิดว่าทำให้สัปดาห์นี้มีแนวโน้มที่ไม่ว่าจะเป็น เซ็ต Index เราก็ตลาด แล้วก็ตัว สัญญาเดือน H นะคะ อาจจะมีแนวโน้มอ่อนตัวลงต่อนะคะ นักลงทุนก็คงรอติดตาม การแถลงนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ต่อสภาคองเกรสในวันอังคารนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้มีแรง เก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงกลับเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ ในช่วงสั้นๆ แต่โดยรวมแล้วมาตรการตรงนี้ก็จะทำให้เกิดภาระทางการคลังของสหรัฐอเมริกานะคะ นักลงทุนถ้ากังวลไปถึงตรงนั้นก็อาจจะทำให้เป็นการปรับตัวขึ้นแค่ช่วงสั้นๆนะคะ ปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดสัญญาเดือน H นะคะ เราแนะนำเปิดสาขายนะคะ จุดขายตัดขาดทุน เก้าร้อยเก้าสิบ จุดนะคะ เก็งกำไรฝั่งซื้อให้แนวรับ เก้าร้อยหกสิบห้า จุดค่ะ สำหรับ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ ก็มี ที เอ็ม บี Future สามารถ Future นะคะ ราคาหุ้น ที เอ็ม บี นะคะ ดีดตัวขึ้นในการซื้อขายวันศุกร์นะคะ แต่ก็มองว่า การดีดตัวเนี่ยเป็นการดีดตัวทางเทคนิคนะคะถ้าเกิดยังไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้านสองบาทสี่สิบแปดสตางค์ได้นะคะแนะนำเปิดสาขายเก็งกำไรดีกว่านะคะ สำหรับสามารถฟิวเจอร์นะคะราคาหุ้นสามารถเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวในการซื้อขายวันพฤหัสนะคะแล้วก็วันศุกร์ก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาที่แนวต้านสิบสามบาทแปดสิบสตางค์นะคะถ้าเคลื่อนไหวเหนือแนวต้านตรงนี้ขึ้นได้นะคะมีโอกาสไปถึงไกลถึงสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์เลยนะคะมาแนะนำเปิดซื้อเก็งกำไรได้นะคะ ให้แนวรับสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ถึงสิบสามบาทสามสิบสตางค์ค่ะ จุดขายตัดขาดทุนนะคะให้ไว้สิบสามบาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ